ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับช่องรักข้าวฟ่าง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เดี๋ยวกูเปิดพัดลมก่อนกูร้อน อ้าว เปิดพัดลมไม่ได้เสียบปลั๊กนี่หว่า เอาเฮ้ยปลั๊กหาย ปลั๊กพัดลมหาย นี่ไงเจอแล้ว ในที่สุดฉันก็เปิดได้อะไรดิ โอเค โอเค ขอ ขออะไรหลายครั้งวะเนี่ย <laughs> เอียะเอียะ เดี๋ยวจะไปสร้างห้องกัน ลุย เดี๋ยวจะพาลุยกันนะแกะแกะแกะ คิมเล่นสองต่อสองน้ำบอ เล่นหนึ่งหนึ่ง อืมอย่าบอกนะว่าฉันจะชนะเธออะ เธอชอบเจรนา พายมีเลยนะ อยากทำนี้ให้นางนา อายนะ ใครมันนะไออีอี และไออีอี เอ็งกันกัน เกี่ยวแต่จ้า ก็รักกันก็รักว่าเขาอยากห้ามเสีย เออ อือหืออืออือ เดี๋ยวดิลิโอก่อน มา มาเริ่มกัน เออเอาสองคนแบบนี้สิทุกคน โอ้โห หนึ่งหนึ่งต่อสองเออกูจะเอาไหวหรือเนี่ยถ้ามันอยู่ทีมเดียวกู โหโคตรชนะ แม่ โถ จะชนะหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้เถอะ สองต่อหนึ่งเลยมาสิครับ มา มึงมามึงมา แล้วกูเล่นกับใครวะเนี่ย อืม อย่างนี้พี่อยู่ด้วยนะ เวียนนี่ เออเออเออ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อีเวนมึงไม่ยิงล่ะ ทำไมไม่ยิงล่ะเธอ โอ้ย
ขอโทษเพื่อนเรายังไม่ เจอ
ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ขายหน้าขายตาเลย
เอาแล้วซื้อปืน
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
โอ้ยเพื่อนมันหลุดติดยะ เพื่อนเพื่อนเข้าไปในนั้นน่ะมีรถอยู่
อันนี้เราสร้างแมปเองนะเนี่ย
ไปเข้า
อันนี้เราสร้างแมปเอง เราจะบอกเลย
ไปเถอะ
เฮ้ย
แล้วไม่เพื่อน
เห็นมันแล้ว
สร้า
นี่เราจะขึ้นอันนี้
งมันเป็นไอวอลไม่จำกัด เพื่อนเร็วรถ
อ้อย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 
มันอยู่
เออเออเออกูชีตาย
อะไรวะ มันบ้าอะไร
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่หลังเพื่อนน่ะ
อ๋ออ๋ออุ้ยชิบหายเลยอีก
มันอยู่ โอ้มันวิ่งไวกันมากเลยอะเวน
เห็นแล้ว คืออันนี้เราให้ชม เมื่อกี้ต้องเอาให้ชม ก็ฉันเป็นคนฝึกไง เนี่ยห้องฉันก็สร้างเอง เป็นไงเป็นไง ต้องหนีแล้ว เราไปยิงมันเองมันอยู่ไหน เฮ้ย สนุกอะ อู้ อันนี้ได้เป็นหมื่นแล้วนะเนี่ย อู้ได้เป็นหมื่นเลย เฮ้ยต้องไปด้านไหนต้องไปด้านไหนไม่น่าเอาอยู่ใกล้กันใกล้ใกล้กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขึ้นป้อมก่อน ฉันจะขึ้นป้อม ฉันจะขึ้นป้อมนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ตุ้ม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย ทำไมมันยิงไม่ได้เลย เออเออเออเลือก เลือก ไม่รู้ดิ ถ้าถ้ากูเอาเลือดหนึ่งอะ จะเป็นยังไง ถ้าเอาเลือดหนึ่งอะ เออแป๊บเดียวด้วย ไม่จะเอาเป็นสองร้อยเลย ฉันเอาเป็นคู่ หนึ่งใบใบเดียวใบเดียว ฉันได้มาสองใบฉันก็เลยสร้างใบหนึ่งเล่นรอบหนึ่งแล้วก็มาสร้างใบสุดท้ายเล่นเนี่ยแหละ อุ้ยอุ้ยตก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  เขาทำไมอะ โหของของเยอะมาก โชคดีเนาะ ไป ผมแบบธรรมดาก็ได้ใช่ไหมว่า ฉันมันคนปกติ ใช่ไหม เออเราไปยิงมันแบบว่า อือหือ เอาปืนธรรมดาเลย ฉันจะยิงเสื้อสีน้ำเงินนะเธอยิง เสื้อม่วง นะคะ สนุก เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาเล่น สี่ วี สี่ ด้วยกันโอเคไหม โห